ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับอ่าโอเคนะครับมีหลายรายการนะครับวันนี้จะมาแนะนำรายละเอียดพร้อมราคานะครับพร้อมส่งเนาะสินค้าทุกชิ้นเป็นสินค้าใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมมีรับประกันทุกตัวนะครับผมโอเคเรามาดูตัวแรกนะครับตัวแรกจะเป็นขาทรายของ ยู ที จี นะครับผมยืดหดได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับปรับใช้งานนะครับผมยืดได้นะครับตามใจชอบนะครับความยาวนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับติดได้ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระดุมตรงพันท้ายนะครับหรือว่าใส่รางนะครับเพราะรางจะแถมให้ฟรีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมมีของแถมหลายรายการนะครับสำหรับขาทรายตัวนี้นะครับแถมผ้าลายพรางหนึ่งม้วนความยาว สามถึงสี่ เมตรนะครับผมรางจับหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของปัจแจ แอล หนึ่งตัวนะครับ ครบชุดนี้จัดโปรโมชั่นจากปกตินะครับผมหกร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปเลยห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของวาล์วถังดับเพลิงนะครับจะเป็นวาล์วเยอรมันนะครับตัวล็อกขนาดสองรูนะครับผมพร้อมคอถังเป็นเหล็กสามารถเชื่อมได้เกจวัดขนาด สามพัน พี ไอ สปริงอ่อนนะครับครบชุดนี้อยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม โอเคนะครับต่อไปนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูขาจับแบบก้ามปูมองลอดศูนย์เปิดท่านที่กำลังประสบปัญหาอยู่นะครับผมเป้ามาใกล้ๆยิงไม่โดนนะครับเพราะว่าเราติดสโคปนะครับผม แล้วก็สโคปนะครับมันจะมองตั้งแต่ห้าเมตรสิบเมตรอะไรขึ้นไปนะครับผมแนะนำขาจับตัวนี้นะครับผม อ่าเป็นมองลอดศูนย์เปิดนะครับแล้วก็ขาจับรางขนาดเก้ามิลถึงสิบหกมิลนะครับผมสำหรับขาจับตัวนี้ท่อยี่สิบห้ามิลจัดไปเลยนะครับผมหนึ่งคู่แถมฟรีประแจ แอล หนึ่งตัวนะครับราคาสามร้อยเก้าอ่าสองร้อยสามสิบ บาทนะครับผมย้ำสองร้อยสามสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของผ้าลายพรางนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมความยาวนะครับหนึ่งม้วนความยาว สามถึงสี่ เมตรจัดไปเลยสามม้วนราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีครับผม แส้นะครับวันนี้จะมาแนะนำแส้อยู่สองรุ่นนะครับก็จะเป็นแส้ของกาโม่นะครับแบบก้านแบบมือจับแบบนี้นะครับผมแปรงทองเหลืองสองตัวชุดผ้าสองตัวทำความสะอาดนะครับแล้วก็เป็นแส้งูแบบนี้นะครับเลือกได้ตามใจชอบตามงบประมาณของท่านนะครับผมแส้ตัวนี้ต่อเสร็จความยาวยี่สิบสี่นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแส้ตัวนี้ก็ยาวอยู่ครับประมาณหนึ่งเมตรนะครับสำหรับแส้ตัวนี้นะครับผมแล้วอ่าตามใจตามงบประมาณตามความชอบของท่านนะครับผมแส้ของกาโม่ตัวนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมแส้งูตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของ เรเซอร์สโคป นะครับสำหรับตัวนี้เป็นเลเซอร์จุดสีแดงนะครับผมแถมท่อนะครับแบตเตอรี่นะครับถ่านนะครับ อ่ารางจับ scope นะครับจับ scope เสร็จแล้วปรับได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายบนล่างขวานะครับสามารถปรับได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหางหนูนะครับตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับประแจ L หนึ่งตัวนะครับครบเซ็ตพร้อมใช้งานแบบนี้ใช้ในการตั้งกล้องหรือว่าเป็นเส้นเล็งนะครับราคาชุดนี้นะครับอยู่ที่ราคาชุดละสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับเรามาดูในส่วนของ Red Dot ของ Bushnell นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคเรามาดูนะครับเป็น Bushnell หนึ่งคูณสี่สิบ อาร์ ดี นะครับเป็นตัวปรับในมีไฟสองสีนะครับผมรางจับใส่ได้สิบเอ็ดมิลแล้วก็ ยี่สิบมิลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับโอเคนะครับสมาชิกท่าน เรามาดูนะครับเส้นเล็งเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม มาชมกันครับ เส้นเล็งตัวนี้นะครับผมย้ำก่อนนะครับเส้นเล็งตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับดังภาพแบบนี้เลยนะครับผม อ่าพอจะเห็นกันไหมครับ จะเป็นลักษณะกากบาทแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับชัดเจนนะครับสำหรับเส้นเล็งนะครับผม อ่าโอเคมันจะเป็นลักษณะกากบาทนะครับแล้วมันจะมีจุดด้านกลางนะครับเวลาเรามองนะครับผม ก็ได้ไปอีก feel หนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเวลามองนะครับผม อ่าโอเค โอเคนะครับสมาชิกท่านสำหรับ Red Dot ตัวนี้นะครับเรามาดูราคานะครับผม Red Dot ตัวนี้นะครับของแถมมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับผมของแถมนะครับจะเป็นฝาปิดหัวปิดท้ายหนึ่งคู่นะครับผมผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนนะครับผมประแจ L หนึ่งตัวอุปกรณ์ครบกล่องนี้ Red Dot ตัวนี้อยู่ที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมโอเคนะครับสินค้าทุกชิ้นเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานไร้ริ้วรอยไร้ตำหนิมีรับประกันนะครับผมราคาที่ผมบอกไปเป็นราคารวมส่งฟรีทั่วประเทศแล้วนะครับสมาชิกท่านสำหรับท่านใดสนใจสินค้านะครับผม add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม add มาสอบถามกันได้นะครับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับ add ไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกดอ่ารูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม อ่า add ไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร